สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกท่านค่ะ มื้อนี้ยาก <laughs> ยากหลาย หน้าทรุดหน้าโทรมค่ะ โทรมพญาซะเนาะค่ะ มื้อนี้สิโชคอยู่ค่ะ วันนี้จะโชคดีอยู่นะคะ เป็นจั่งใดน้อ FC ค่ะ มื้อนี้โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ มาโค้งสุดท้ายนะคะ มาโค้งสุดท้าย 3705 ค่ะ ของป้ากุลค่ะ 3705 แล้วก็ 41 บ้านเลขที่ตัวเอง แล้วก็ 88 ค่ะ พิจารณาเบิ่ง เบิ่งเด้อว่ามันสิแม่นบ่ มันจะใช่หรือไม่ค่ะ ไปตลาดมาสวยค่ะ ไปจ่ายตลาดมื้อนี้ จ่ายตลาดมาตุนเสบียงมาตุนไว้ <laughs> เสบียงมาตุนไว้จ่ายตลาดค่ะ ขอให้ FC โชคๆ หมานๆ โค้งสุดท้ายแล้วจ้า ป้ากุลก็อยากโชคคือกัน ขอโชคคือกันค่ะ <laughs> ขอโชคนำกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ค่ะ ว่าสิบ่สู้แล้วเด้ งวดที่แล้ว งวดนี้สู้คือเก่าค่ะ แต่รัฐบาล ป้ากุลซื้อเลขตัวเดียวค่ะ ซื้อเลขตัวเดียว ซื้อ 71 ค่ะ ซื้อลงท้ายด้วย 71 871 ค่ะ ไปตลาดก็เลยพ้อ ก็เลยซื้อค่ะ เลขสามตัวมีหยังบุ 226 871 นี่ล่ะ เบิ่งสิบ่ เขาเว้าฟังบ่ผิด เบิ่งบ่ผิดค่ะ ถ้าเบิ่งมันสิคือบ่ ซื้อเลขรถลูกชายนี่ล่ะค่ะ ซื้อเลขรถลูกชาย ซื้อไว้ซื่อๆ นี่ล่ะ ฝันเห็นแต่ต่องวดพู้น ก็เลยไปเห็นมื้อเช้านี่ก็เลยซื้อเลขตัวนี้ล่ะค่ะ หาโชคหาหมาน หาให้โชคให้หมาน หมานค่ะ ของอาจารย์ไข่กะ เพิ่นให้มา 305 503 ค่ะ เพิ่นให้มา 503 ค่ะ เพิ่นให้มาอาจารย์ไข่เด้อค่ะ แต่ดวงตาปริศนา หลวงตาลึกลับนี่ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ว่าซั่นค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้งวดนี้ เพิ่นบ่ฝันหยังว่าซั่น ก็เลยบอกเอฟซีไปล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ฝันอิหยัง เพิ่นก็เลยบ่มีเลขให้ค่ะ เพิ่นฝันเพิ่นบ่มีเลขให้ว่าซั้นค่ะ ก็เลยบ่ได้นำเพิ่น บ่ได้โทรหาดวงตาปริศนา ของเพิ่นก็ไคอยู่เดะ ดวงตาปริศนาก็ได้ บ่ได้โทรหาเพิ่น ค่ะ นี่อ้าว คือฝนสิตกนี่ล่ะค่ะ อยู่พัทยา เป็นอ้าวๆ เป็นคือฝนสิตกนี่ บ่แดด แต่ว่าร้อน บ่แดด แต่ร้อนค่ะ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ แต่เก่านั่นมันมี 8 นะ วันอาทิตย์มี 8 มี 1 นี่ล่ะ มี 8 มี 1 ป้ากุลคาดคะเนบ่ค่อยผิดเด้อ เลขสามตัวนี่ มี 8 มี 1 นี่ล่ะ ถ้าเบิ่งมันสิแม่นบ่เที่ยวนี้นะ วันอาทิตย์ หวยออกวันอาทิตย์นะคะ แต่งวดนี้สัญจร แต่ห่วงอยู่เด้ ห่วง 88 ป้ากุล 8877 นะคะ ห่วงอยู่ 88 77 11 ค่ะ สัตว์ธาตุเป็นเลขเบิ้ลเนาะค่ะ 88 77 11 นี่ล่ะ ห่วงอยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อค่ะ บ่ได้ซื้อ ก็บ่แน่ใจคือกันว่าสิอดซื้อได้บ่ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ยังบ่ซื้อค่ะ ซื้อแต่ทางเทิง ซื้อไว้แต่รัฐบาลค่ะ ค่ะ คิดอยากอยู่ คิดอยากเบิ้ลอยู่ค่ะ แต่เก่าสัญจรมันมักสิเป็นเบิ้ลอยู่ แต่นี่ล่ะ คร่าวๆ คะเน คาดคะเน <laughs> คาดคะเนเบิ่งล่ะค่ะ ก็ขอให้เอฟซีโชคๆ หมานๆ สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ขอให้โชคๆ หมานๆ สู่ผู้สู่คน มื้อนี้มื้อเฮฮาค่ะ มื้อเฮฮา มื้อตื่นเต้นค่ะ จากนี้ไปหาบ่าย 3 พู้นล่ะ สิตื่นเต้นอยู่ค่ะ <laughs> ค่ะ เอา คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ